ถ้าพร้อมนี่ออกได้เลยนะครับสำหรับเที่ยวสุดท้าย ตอนนี้คุณพรชนกหรือว่าคุณอ๋อยนั่งรออยู่แท่นพิธีมอบรางวัลแล้วนะครับหลังจบคู่นี้คุณอ๋อยก็จะประกาศเรียกสำหรับรายชื่อเรือต่างๆนะครับขึ้นสู่การรับมอบรางวัลด้วย ท่านผู้ชมครับในนามของไทย PBS นะครับขอส่งความห่วงใยนะครับและความปรารถนาดีไปยังพี่น้องประชาชนนะครับที่เกิดปัญหาประสบอุทกภัยในขณะนี้นะครับล่าสุดกระทรวงมหาดไทยแจ้งมานะครับบอกว่าน้ำท่วมประมาณ30จังหวัดก็คิดเป็นครึ่งหนึ่งของประเทศนะครับ ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับและปีนี้หนักหนาสาหัสบางที่บอกว่าเกิดมา 70-80 ปียังไม่เคยเห็นน้ำท่วมขนาดนี้มาก่อน ถ้าเป็นแบบนี้ครับแนวโน้มต่อๆไปนั้นโอกาสที่ประเทศไทยจะประสบอุทกภัยแบบนี้น่าจะหนักหนายิ่งขึ้น หลังจากน้ำท่วมไปแล้วเดี๋ยวปีหน้าครับข่าวก็จะมาอีกว่าแล้งซ้ำซากนะครับบ้านเรานี่แม่วงเวียนอยู่แต่แบบนี้เยอะมากเลยนะครับท่วมซ้ำซากกับแล้งซ้ำซากนะครับ เที่ยวสุดท้ายนะครับสอนพญากับเกรียงไกรราชครับ ถ้าพร้อมนี่ปล่อยได้เลยนะครับ ชายชุดดำอย่างที่คุณองอาจบอกนี่พร้อมแล้วนะครับแม่ตามหาปีกว่าๆมาอยู่ที่นี่เองครับ ความยาว 500 เมตรนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากจบสนามนี้อีก 7 วันข้างหน้านะครับอำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพรนะครับมีการแห่พระ ขึ้นโขนชิงธงนะครับหาดูได้ยากเลยทีเดียวครับ ที่นี่ทุกๆสนามนะครับหัวเรือเข้าเส้นเป็นอันชนะแต่ที่นู่นหัวเรือเข้าเส้นอย่างเดียวไม่ได้ครับ อยู่ที่ในหัวนะครับคว้าธงได้คนนั้นชนะนะครับ มีคว้าธงกับคว้าลมนะครับมีอยู่2อย่าง เที่ยวสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราต้อง เน้น ต้องย้ำต้องเร่งเลยนะครับเพื่อคำนวณเวลาแล้วนี่เราอยากที่จะมีเวลาเหลือในการโปรโมทโฆษณาประชาสัมพันธ์สสสโอท็อปด้วยนะครับ พร้อมไหมครับ เอาละครับช่วงนี้นะครับคุณองอาจพร้อมแล้วนะครับที่บูธของโอท็อป1ผลิตภัณฑ์1ตำบลไปได้เลยครับคุณองอาจใจทัศน์คุณครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงของโอท็อปวันนี้ครับเรามาดูนะครับว่าโอ้โหมีกันเยอะแยะเลยทีเดียวครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสินค้าที่ผลิตอยู่ในช่วงของท้องถิ่นนี้นะครับมีทั้งสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆมากมายเลยทีเดียวอันนี้ทำด้วยอะไรครับ
ทำด้วยผ้าค่ะ
เป็น
ทำโดยผ้าเป็นผ้าใหญ่
ครับ
ผ้า
ครับก็สวยงามทีเดียวนะครับมีทั้งดอกบัวมีทั้งอันนี้สำหรับตั้งโชว์นะ
ค่ะ
ครับครับ อันนี้เป็นกระเป๋า
กระเป๋าค่ะทำด้วยชุมชนข้างในเป็นกระดาษค่ะข้างในเป็นกระดาษข้างนอกเป็นผ้าของพื้นบ้านค่ะ
ด้วยอะไรครับ ทำด้วยอะไรครับ ครับ
ผ้าทอด้วยมือค่ะ
ครับ
ไอ้นี่เป็นไม้ที่เราทำในชุมชนเราเองนะคะนี่ไม้นี่เป็นไม้เขาจัดเครื่องปั่นทำเองค่ะ
มีส่งออกไปต่างถิ่นบ้างไหมครับ
ก็มีใช้ในท้องถิ่นใกล้ๆนี้เองค่ะนะคะให้เศรษฐกิจพอเพียงให้หมุนเวียนตามบ้านเรานี่นะคะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เยอะแยะเป็นตัวอย่างครับเล็กๆน้อยๆครับนี่ก็คือที่ใส่ของคล้ายๆเหมือนกับกระปุกออมสินใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นที่เสียบปากกาหรือเสียบดอกไม้เสียบหวีอะไรได้หมดเลยค่ะ
จะใส่ของปาถะนะครับ
ใช่ค่ะไอ้นี่เป็นกระ ไอ้นี่เป็นกระปุกออมสินค่ะมันจะไม่ คือ
นี่ครับก็ใส่เข้าไป
เราใส่เหรียญค่ะเวลา
นะครับ
เหรียญหยอดลงไปมันจะไม่เข้าสนิมเพราะเป็นกระดาษแข็งนะคะอันนี้เป็นผ้าท้องถิ่นนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ทำแบบให้เป็นกระเป๋าดัดแปลงตอนนี้มันเหลือแค่นี้ของมันหมดเลยค่ะ
เอาละครับทีนี้มาถึงเรื่องของอาหารการกินกันบ้างโอ้โหอันนี้อะไรครับเนี่ย
ค่ะเห็ดฟ้า
ฮะ เห็ดใช่ไหมฮะผมขออนุญาตชิมได้ไหมครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับ
อุ้ย ถาดหนึ่งก็ประมาณ5 นาทีนะคะ
ครับ
อร่อยไหมคะ
แล้ว เยี่ยมเลยครับอันนี้ครับ
ไอ้นี้ก็เห็ดค่ะแหนมเห็ด
แหนมนะครับ
นี่อย่างนี้ค่ะอันนี้ห่อเป็นตองอันนี้ห่อนี่
ครับถ้าแกะออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
รสชาติเป็นยังไงครับรสชาติ
เปรี้ยวๆค่ะ
เปรี้ยวๆนะครับ
อันนี้ปลาจ่อมนะคะนี่ท่านขยับมานี่ปลาจ่อม
ปลาจ่อม
เห็ดนะคะ
ขออนุญาตครับ
กินมัน
หอมครับ
หอมไหมคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็นี่คือบรรดาแม่บ้านนะครับที่ผลิตเกี่ยวกับสิ่งของพวกนี้ น่ารับประทานเลยทีเดียวครับอันนี้ครับอะไรครับ
ปลาร้าค่ะ
ปลาร้า
นางตู่
ปลาแดกได้ไหม
ปลาร้านาง
ปลาแดกค่ะปลาแดกภาคอีสานเอิ้นปลาแดกค่ะ
ปลาแดกนางตู่ ปลาแดกพระอีตู่
ครับอ่ะ
อันนี้ยำเสร็จแล้วค่ะยำเสร็จแล้ว
ยำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเขาเรียกยำอะไรครับ
ค่ะอร่อยค่ะยำปลาร้าค่ะ
อ๋อยำปลาร้า
นี่แหละค่ะ
อันไหนที่เขาเรียกปลาร้าบองที่เรียกปลาร้าบอง
ที่หมัก ยังไม่ได้ทำเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นเดือนด่วน
ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อ
อันนี้เป็นปลาร้าเสร็จในนี้ค่ะ
ครับผมโอเคครับก็เราก็จะไปกันอย่างเร็วนิดนึงมาที่เห็นระหว่างที่เราเดินทางมาเนี่ยนะครับถนนที่เข้าสู่ เทศบาลพิบูลมังสาหารเนี่ยจะเห็นว่าสองข้างทางนะครับ ซาลาเปาขายเยอะเหลือเกินครับเป็นซาลาเปาที่มาจากหมู่บ้าน ภูเขาแก้วนะครับ เป็นทำกันทั้งหมู่บ้านเลยหรือว่ายังไงครับ
ก็เป็นส่วนเป็นกลุ่มค่ะ ค่ะเป็นสวน มีทั้งหมด8ไส้ค่ะมีเค็มหน่อไม้เค็มหมูเด้งเค็มหมูแดง แล้วก็หวานเผือกหวานงาดำหวาน ถั่วแดงนะคะ แล้วก็ ฟักทองค่ะสังขยาฟักทอง
เก็บไว้ได้นานไหมครับ
ถ้าอยู่ในตู้เย็นก็เป็นอาทิตย์ค่ะ
เอาละครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งครับที่นี่มาพูดคุยกับท่านนายกบุ๋งหรือว่านรงศักดิ์โกศลวัฒน์นะครับ สินค้าพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วทำยังไงกันครับ
สินค้าเหล่านี้ผมได้ประสานกับทาง พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีแล้วมาอบรมให้ พอมาอบรมแล้วก็หลายกลุ่มที่มาทำกันวันนี้นะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือมาจากเงินเศรษฐกิจพอเพียงแต่ที่เด่นที่สุดก็คือซาลาเปา อันดับต้นเลยเพราะว่า ในกลุ่มแม่บ้านซาลาเปาเนี่ยท่านจะเชื่อไหมว่าเดือนละนะครับเดือนละได้กำไร 150,000 บาทนะครับสร้างรายได้ให้กลุ่มชุมชนวัดภูเขาแก้วเป็นอย่างดีเลยครับ
แล้วรายได้เนี่ยแบ่งสรรปันส่วนกันยังไงครับ
เขาก็จัดอยู่ในกลุ่มของเขาเอง
หมายถึงสินค้าอื่นๆด้วยนะ
ครับ ในกลุ่มอื่นของแต่ละกลุ่มกันคืออย่างนี้ผมเล่าให้ฟังว่าการพัฒนาเมืองพิบูลนั้นไม่ใช่ว่าเราจะทำแต่ถนนหนทาง แต่ผมเป็นผู้มีแนวคิดที่มุมมองว่าการสร้างคนคือให้การศึกษาสร้างรายได้ พอเขามีรายได้แล้วก็ เขาก็อยู่ได้เศรษฐกิจเขาก็ดีแล้วก็ตามมาโดยสร้างเมืองแล้วก็สร้างความสามัคคีตัวนี้นะครับ
เอาละครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งของโอท็อปที่พิบูลมังสาหารครับเราได้ประโยชน์จากตรงนี้เยอะเลยทีเดียวต้องขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันเรือยาวประเพณีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีกันเกือบ2 ชั่วโมงเต็มนะคะแม้ว่าวันนี้จะต้องประสบกับปัญหาที่น้ำค่อนข้างสูงแล้วก็กระแสน้ำค่อนข้างแรงแต่ว่าการแข่งขันที่เราชมกันไปก็สามารถจบลงได้ด้วยดีแล้วก็ได้แชมป์ครบทุกประเภทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก่อนที่เราจะไปประกาศแชมป์กันนะคะลำดับแรกค่ะดิฉันขอเรียนเชิญคุณณรงค์ศักดิ์โกศลวัฒน์นายกเทศมนตรีเมืองพิบูลมังสาหารนะคะขึ้นเปิดกรวยสักการะเพื่อเข้าสู่ช่วงของพิธีการค่ะเรียนเชิญค่ะ และลำดับแรกนะคะดิฉันขอเรียนเชิญตัวแทนทีมเรือย่าคำไหลนะคะที่วันนี้สามารถคว้าแชมป์ในประเภท30 ฝีพายค่ะได้ครองถ้วยประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะ เรียนเชิญตัวแทนทีมเรือย่าคำไหลค่ะ จากอุบลราชธานีนะคะวันนี้เป็นแชมป์เก่าแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ พร้อมกับรับเงินรางวัลนะคะจำนวน 12,000 บาทนะคะจาก ท่านนายกเทศมนตรีเมืองพิบูลมังสาหารค่ะ เราจะต่อกันเลยนะคะกับทีมเรือนางคำสิงจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะที่ได้ครองถ้วยประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในประเภท40ฝีพายค่ะเรียนเชิญค่ะ วันนี้สามารถล้มแชมป์เก่านะคะสำหรับนางคำสิงจากจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมกับรับเงินรางวัลจำนวน 15,000 บาทค่ะ และสำหรับที่เป็นไฮไลท์ในวันนี้เลยนะคะสำหรับทีมเรือยาวใหญ่ 55 ฝีพายนะคะแชมป์ได้แก่ทีมเรือนางคำปิวแชมป์เก่าค่ะเรียนเชิญตัวแทนเรือนะคะวันนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะครองแชมป์อีก1ปีค่ะได้ครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ เป็นทีมเรือเจ้าถิ่นที่ทำผลงานได้ประทับใจกองเชียร์นะคะพร้อมกับรับเงินรางวัลจำนวน 25,000 บาทด้วยค่ะสำหรับทีมเรือนางคำปิวค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ นี่นะคะก็ถือว่าทำผลงานได้ครบถ้วนนะคะแล้วก็ถือเป็นความสำเร็จของทุกทีมเรือแล้วก็การแข่งขันในวันนี้ก็จบลงด้วยดีนะคะ
ครับก็ถือว่า
เป็นทีมเรือในประเภทต่างๆนะคะ
ความสำเร็จอีกสนามหนึ่งนะครับคุณอนุมัติครับวันนี้
ครับ
บรรยากาศก็วันนี้สุดยอดเลยนะครับ
คือต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าตลอดเวลานะครับที่ไทย
ครับ
PBS ทำการถ่ายทอดสดที่นี่แม้ว่าในช่วงหรือว่าช่วงต้นหรือว่าช่วงท้ายรายการฝนจะตกลงมาเป็นประจำแต่ที่สำคัญที่สุดในบรรดากองเชียร์เขาไม่ได้หนีไปไหน
ต้องขอชื่นชมนะครับว่าตั้งแต่9
ครับ
โมงเช้าก็ว่าได้นะครับสู้กันมาในน้ำก็สู้กันเต็มที่บนบกก็มาเชียร์กันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวครับ
ใช่ อายุก็ไม่ใช่ น้อยๆนะครับถ้าพูดกันจริงๆแล้วที่สำคัญที่สุดนั้นพละกำลัง
ครับไม่ได้ยอมแพ้ต่อกันนะครับ ครับ
ความสมัครสมานสามัคคีท่านผู้ชมหาดูได้ยากนะครับพิบูลมังสาหารนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกันครับและท่านผู้ชมครับที่สำคัญที่สุดการถ่ายทอดเนี่ยเดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วประชาสัมพันธ์ไปที่สนามหน้าต่อไป
ครับ ครับ สนามหน้าเราจะไปกันที่อำเภอหลังสวนนะครับจังหวัดชุมพรครับคุณอ๋อยครับ
ครับ
ค่ะก็
เป็นอีกวัฒนธรรมหนึ่งของการแข่งขันเรือยาวนั่นก็คือขึ้นโขนชิงธงนะครับ
ค่ะมีที่เดียวในประเทศไทยนะคะหาดูที่ไหนไม่ได้ค่ะสัปดาห์หน้าแน่นอนอีก7วันรอแป๊บเดียว
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องรอเรื่องของฝนฟ้าอากาศเป็นหลักด้วยนะครับถ้า
ครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั้น7วันข้างหน้าท่านผู้ชมมีนัดกับเราที่นี่อีกเช่นเคยนะครับสำหรับการแข่งขันศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำขึ้นโขนชิงธงที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ครับ
วันนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับคุณพรชนกฉลาดแย้มคุณองอาจใจทัดกุลผมอนุมัติเวชประเสริฐสุขนะครับพร้อมทีมข่าวจากไทยPBSรวมถึงผู้จัดการแข่งขันจากพิบูลมังสาหารด้วยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>